ขณะเดียวกันนะคะเสียงวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เกิดขึ้นต่อเนื่องค่ะก็ทำให้เกิดกระแสต่อต้านจากผู้ประกอบการในบางพื้นที่ล่าสุดที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่นะคะพบว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนนั้นลดลงกว่าครึ่งเรื่องนี้ทางภาคการท่องเที่ยวจะได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวจีนบางส่วนยังเดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ภาคธุรกิจท่องเที่ยวบอกว่ายอดจองห้องพักน้อยกว่าปีก่อนถึงร้อยละห้าสิบ ส่วนหนึ่งมาจากความน้อยใจของพี่จีน หลังโดนกระแสโซเชียลเมาส์สนั่นถึงพฤติกรรม ทั้งแย่งตักกุ้งบุฟเฟ่โพสท่าตีลังกาเอาเท้าชี้ฟ้า พิงกับกำแพงเมืองประตูท่าแพ อึลงคูเมืองเชียงใหม่ จึงมีอารมณ์สะท้อนกลับ ได้โปรดเข้าใจคนจีน ผ่านสื่อแห่งหนึ่งของจีน เพื่อให้คนไทยในฐานะเจ้าของบ้านเข้าใจมากขึ้น ด้านไกด์นำเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ยอมรับว่า กระแสต่อต้านทัวร์จีนกำลังจะส่งผลทางลบต่อเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว
เราถ่ายคลิปไปแล้วเราไปลงโซเชียลสนุกมันมือแต่มันไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะ จริงๆไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีแต่ว่าเป็นการซ้ำเติม แล้วก็ไม่ได้ซ้ำเติมเขาเขามาแล้วเขากลับซ้ำเติมเราเอง อ่าการท่องเที่ยวเนี่ยลองคิดดูง่ายๆนะฮะถ้ามันพังขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันเป็นลูกโซ่นะฮะความเสียหายมันใช่ไหมมันเสียหายไปหมด
ส่วนหนึ่งที่นักท่องเที่ยวลดลงมาจากมาตรการเข้มงวดในการให้รถนักท่องเที่ยวจีนผ่านชายแดน อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ขับรถเข้ามาได้แค่จังหวัดเชียงรายเท่านั้นไม่สามารถเข้ามาถึงเชียงใหม่หรือว่าไปถึงภาคกลางได้อันนี้คือปัจจัยสำคัญอันนึงเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนที่ขับรถเข้ามาเนี่ยไม่ได้มาเที่ยวไม่ได้อยากมาเที่ยวที่เชียงรายเขาอยากจะขับมาที่เชียงใหม่หรือว่าขับไปถึงกรุงเทพมหานครถึงถึงภูเก็ตก็ยังเคยมีอันนี้คือปัจจัยหนึ่งที่ถ้าเกิดขับมาแล้วขับมาแค่เชียงรายก็ไม่รู้จะ เกิดประโยชน์อะไรนะคะก็ก็ไม่มาดีกว่า
ทำให้หน่วยงานด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย อยู่ระหว่างการหารือ และจะเข้ายื่นหนังสือถึงเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย เพื่อสร้างความเข้าใจอีกครั้ง ทีมข่าว Amarin ทีวี รายงาน